สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Marchauto Channel นะคะ
วันนี้ก็พบกับเราสองคนนะคะที่ปรึกษาการขายหญิงค่ะ
แก้มค่ะ
ค่ะอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าเรากำลังจะทำช่อง YouTube มาแก้มเนาะวันนี้มาถึงก็รับน้องเลย
EP แรกของพวกเราเลย
ใช่ก็คือมีภารกิจนะคะ ใช้เงิน100 บาทในการเติมน้ำมันเจ้าตัวนิสสันคิกตัวนี้นะคะแล้วก็พาตะลุยคาเฟ่ใน ศรีราชาดูซิว่าน้ำมัน100
อือฮึ
บาทกับเจ้าคิกตัวเนี้ยไปได้กี่คาเฟ่กันทีเดียวเชียว
ใช่แล้วก็ระหว่างที่ไป 5 คาเฟ่นะคะ เราจะพาเจ้านิสสันคิกคันนี้กลับมาที่โชว์รูมรอดไหมนะคะ
ใช่
เดี๋ยวต้องรอติดตามดู
อาจจะใช้ช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงหรือเปล่า
<laughs> หรือว่าอาจจะต้องเรียกใครไปเติมน้ำมันให้กลางทาง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอติดตามเลยแล้วกันนะคะ
โอเคแล้วก็เราจะรอดไหมหรือไม่รอดก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ไปกันเลย
ค่ะนี่คือน้ำมันของเรานะคะ ตอนนี้รถไม่มีแทบไม่มีน้ำมันเลยนะคะน้องแก้ม
ใช่ก็เหลือตามหน้าจอเลยค่ะ คือไม่มีแม้แต่สักขีดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ไปเติมน้ำมัน 100 บาท และมาดูกันว่าจะไปได้สักกี่คาเฟ่นะคะ
ไปกัน
ไปเลยขอแบบแรงๆ เราก็จ่ายตังค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูว่าเราเติม 100 บาทจริงๆนะคะ
แล้วทำไมรู้ไหม
ทำไมคะ
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะเราจะรอดปะ
ยังไม่ขึ้นสักที <laughs> เดี๋ยววิ่งออกไปก่อนเดี๋ยวมันน่าจะขึ้นสักนิดนึง
โอเค ให้ดูทิปนะคะ ดูทิป
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากศูนย์
นี่ทิปสูตรนะคะเราดูซิว่าจะวิ่งได้สักกี่กิโล
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
วันนี้ว่าเราจะวิ่งไปกี่กิโลเนาะ
ทริปนี้เราจะใช้กี่กิโลแล้วก็น้ำมันจะหมดไหมไปกันเลย
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศนะคะว่าภายในร้านมีที่ถ่ายรูปแล้วก็มีอะไรกินบ้างนะคะไปเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่แรกของเรานะคะ วันนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับที่แรก เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ที่2นะคะ จะไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามเลยไปกันเลย
จริงๆไม่ต้องรอติดตามก็ได้นะเพราะว่า เราก็ผ่านไปแล้วนะคะคาเฟ่ที่2ของเรานั่นเองก็คือเป็นตัวคาเฟ่อวกาศตัวนี้นะคะ อยู่ใกล้กับชีวิตดีที่เราไปมาเมื่อกี้เลยนะคะ นอกจากจะมีคาเฟ่นะคะ ก็ยังจะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอวกาศนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาก็มาได้นะคะ ticket แค่ 50 บาทเอง กาแฟก็อร่อยเนาะไม่แพงด้วยเนาะ โอเค เราไปเที่ยวต่อไปเลยค่ะ
ไป และแล้วเราก็มาถึงที่ที่3ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยดีกว่า อันนี้เป็นคาเฟ่อะไรคะหญิง
อันนี้เป็น Wednesday Cafe นะคะ ที่เราเคยมาออกบูธนะคะ Wednesday Cafe มีอะไรเข้าไปดูกันก่อน
ไปเลย เหมือนกิน portrait ของ iPhone ไม่เอา
หลังจากที่ที่3นะคะ ก็มีการเตือนน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำ
เตือนแล้วก็เลขกิโลสังเกตเลขกิโลคือเป็นขีดขีดแล้วนะคะไม่เห็นตัวเลขแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันที่4ที่5ว่าจะรอดไหม
ใช่
ไปเลยไปเลย
กินอะไร
ก็ ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยพี่มิ้มมาดูสิเอาครัวซองไหม ไม่ชอบใช่ไหมหรือว่าจะกินลูกชิ้นลูกชิ้นก็น่ากินนะ
ไม่เอาอ่ะมันใหญ่ไป What the ค่ะตอนนี้คาเฟ่ที่4ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไปต่อกันคาเฟ่ที่5นะคะจะรอด
อย่าบังเขาสิ เดี๋ยวจะไปกันที่คาเฟ่ที่5นะคะแล้วก็อาจจะมี6 7 8 9 10ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำมันเราจะ
คือรถอะไหวแต่เราไม่น่าไหวตอนเนี้ย
กินกาแฟดูร้าน
ท้องจะแตกแล้ว
จะเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
น่าจะเป็นแล้วนะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลสมเด็จแล้วนะคะพาหญิงมาตรวจน้ำตาลหน่อย
มารักษาเบาหวาน
<laughs> มารักษาเบาหวาน หลังจากที่วันนี้ไปมากัน4คาเฟ่แล้ว
4 ล้าน
แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันคาเฟ่ที่5เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาแวะโรงพยาบาลเลย
ตรวจน้ำ
<laughs> ว่าเช็คความดันเบาหวานหน่อยนะคะ
ตาลในเลือดสูง
หญิงไม่ต้องกลัวหลงนี่ เราดูแมพได้จากตรงนี้เลยหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ จะมาลงมาหลงอะไร
กี่นิ้ว เฮ้ยนี่ไงร้านหนวด
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย เลอซเบอร์เฮาส์นั่นเองนะคะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอ้
นั่นพอเรามาถึงแล้วเขาก็แจ้งด้วยนะว่าเรามาถึงแล้ว
ยาฮ
คือไม่ต้องคอยดูเลย
ูตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นแบบไง
เฮ้ยนกในกรงทอง
เอียนมากเลยค่ะ
เป็นไงคะแก้มคาเฟ่ที่5ของเรา
รู้สึกเอียนมากเลยอะ
วันนี้ทั้งน้ำทั้งขนม
ทั้งน้ำทั้งขนมหวานทั้งวันเลยวันนี้
มานี่ดูสิเมื่อกี้เราเพิ่งจะขึ้นรถ คือน้ำมันเมื่อกี้มันมาอยู่ขีดนิดนึงนะแก้มเนาะแต่ตอนนี้คือแบบไม่มีขีดเลย
ไม่เหลือแล้วก็คือ เรามาดูว่าไม่เตือนขนาดนี้แล้วก็คือขีดเนี่ยหายไปหมดเลยเรามาดูว่ามันจะวิ่งได้อีกกี่กิโลแล้วมันจะถึงโชว์รูมหรือไม่นะคะ
ใช่
เดี๋ยว
เราลุ้นกัน
เราลุ้นระทึกไปพร้อมๆกัน
เมื่อกี้สตาร์ทรถแล้วรถเงียบนึกว่าเนี่ยเอาแล้วมั้งสตาร์ทไม่ติดเปล่า
หมดแล้วมั้ง
ไม่ใช่ คือรถมันเงียบอยู่แล้วไงไม่ได้ใช้เครื่อ่งยนต์
ใช มันรถเงียบอยู่แล้วเวลาที่สตาร์ทมาเนี่ย
ไป
ไปเดี๋ยวไป ลุ้น และแล้วเราก็มาถึงป้ายแต่ไม่ถึงบริษัทอ้าวไม่ใช่
ยังคอยดูก่อนคอยดูก่อน
เฮ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วมันก็ต้องถึงป่าวะ
แบบเฮ้ยขึ้นมาเกือบเต็มแล้วอะ
ใช่มันมีการชาร์จกลับเห็นไหม
เห็นปะ เห็นปะแบบใช้ระบบ one pedal อะ
มันมีการชาร์จกลับโดยที่เครื่องยนต์เนี่ยไม่ติดเลย
มันเหมือนเป็นทริคของการใช้
แต่มัน ใช
ใช
รถไฟฟ้าด้วย
่มันเป็นเทคนิคนะคะขับยังไงให้ประหยัด
่ เฮ้ยแต่จริงๆเมื่อกี้ไม่ได้
นี่ถึงบริษัทแล้ว
นี่เนี่ยดูดิแบบเครื่องยนต์ไม่ติดเลยนะตั้งแต่รถติดเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ประมาณกิโลนึงได้อะเมื่อกี้
ลดลงควันดำ <laughs> แข่งกับคันนี้สักหน่อย
เราไม่มีควัน
โอ้โห
อะไรไม่ได้
เฮ้ย เข้าใจเลยว่าเสียงดนตรี
ถึงแล้
Mission complete
ว การสรุปว่า mission complete
เกือบไม่รอดแล้วเกือบได้เข็นรถกลับแล้ว
เกือบไม่รอด
ก็นอก วันนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จ
สำเร็จ
จะดูว่าภารกิจหน้าเป็นยังไงนะคะติดตามดูด้วย
ใช่ รอติดตาม EP 2 ของเราด้วยแล้วกันนะคะว่าเราจะ
ใช่ค่ะจะพาไปไหน
ใช
ด้วยน้ำมัน่แค่100 บาทนี่แหละ
เหมือนเดิมเหรอ ก็ต้องมาลุ้นเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ โอเควันนี้ก็ขอไลฟ์แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บอกให้อยู่ดิ
แล้วแต่เลย
โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย